สวัสดีครับ วิธีเดินทางทางรถไฟนะครับ ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เมื่อมาถึงสถานีรถไฟแล้วนะครับ Gare แปลว่าสถานีรถไฟนะครับ Gare de Strasbourg ก็เป็นสถานีรถไฟที่สตราสบูร์กนะครับ ตั๋วเรียบร้อยแล้วหรือยังครับ ถ้าตั๋วเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกันได้เลยนะครับ ถ้ายังไม่ได้ซื้อตั๋วนะครับ ก็เราสามารถมาซื้อได้ที่ตู้นะครับ ก็จะมีตู้ลักษณะเป็นตู้สีขาวแบบนี้นะครับ ที่สามารถหาได้ทั่วไปนะครับ หรือว่าจะไปซื้อที่เคาน์เตอร์ก็ได้นะครับ จ่ายได้ด้วยบัตรเครดิตนะครับ ซื้อตู้แบบอัตโนมัตินะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็มาดูตารางรถไฟนะครับ ว่าจะไปที่ไหน ก็สีฟ้าคือเป็น departure นะครับ สีชมพูข้างๆขวานะครับ เป็น arrival นะครับ วันนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่สถานีรถไฟเมืองบาเซลประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ จากฝรั่งเศสไปสวิตเซอร์แลนด์ ขึ้นชานชาลาที่ 2 นะครับ ดูรายละเอียดชานชาลาเป็นเลขข้างหลังนะครับ เราก็เดินทางไปชานชาลาได้เลยนะครับ มีตั๋วแล้วสิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำในการเดินทางก่อนขึ้นรถไฟนะครับ ก็คือไป validate ตั๋วหรือว่าไปตอกตั๋วหรือสแตมป์ตั๋วนะครับ เราก็จะมองหาตู้สีเหลืองนะครับ ถ้ามีเวลาก็สามารถทานอาหารได้นะครับ มีตู้น้ำแล้วก็มีร้านขนมปังนะครับ ทั่วไปที่นี่ ก็เดี๋ยวเราจะหาตู้สีเหลืองนะครับ เพื่อที่จะ validate ตั๋วนะครับ หรือตอกตั๋วนั่นเองนี่นะครับ เจอแล้วนะครับ ตู้สีเหลือง ซึ่งจะอยู่ทุกมุมนะครับแล้วเราก็ตอกตั๋วได้เลยนะครับ พอตอกตั๋วแล้วจะขึ้นลักษณะนี้นะครับ ต้องอย่าลืมตอกตั๋ว ถ้าเป็นตั๋วทางอินเทอร์เน็ตก็ไม่ต้องตอกนะครับ ตั๋วที่ซื้อมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ วันนี้เราจะไปชานชาลาที่ 2 นะครับ ไม่ยากเลยนะครับ ในการเดินทางอากาศช่วงนี้ธันวานะครับ วันแรกของเดือนธันวา ยังไม่เข้าสู่หน้าหนาว แต่ว่าอากาศเย็นแล้วชานชาลาที่ 2 นะครับ ก่อนที่จะดูชานชาลาที่ 2 เรามาตรวจอีกทีนึงนะครับ รถไฟออกตอนบ่าย 1:21 นาทีเมืองบาเซล SBB นะครับ ก็คือเป็นบาเซลสวิตเซอร์แลนด์นั่นเอง ขึ้นบันไดไปเลยนะครับ อย่าลืมมาก่อนเวลาด้วยนะครับ เพราะรถไฟส่วนใหญ่ออกตรงเวลาอย่าวิ่งนะครับ ระวังกระเป๋าด้วยระวังล้มด้วย ตอนนี้เป็นช่วงเวลาตอนกลางวันนะครับ ผู้คนไม่เยอะมาก ก็มาถึงแล้วนะครับ บรรยากาศภายในสถานีรถไฟนี่นะครับชานชาลาที่ 2รถไฟยังไม่มานะครับ ต้องรอไปก่อนจะมีป้ายบอกนะครับ เป็นป้าย จะบอกว่าจากเมืองที่เราไปนะครับ จุดหมายปลายทางเพื่อ confirm อีกทีนะครับ ว่าเราจะไม่ผิดแน่นอน ก็ดูว่าไป มีสถานีไหนที่จอดบ้างนะครับก็1 2 3 4 5มี5เมืองนะครับที่จะจอดจนจะถึงจุดหมายปลายทางใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับหรือชั่วโมง20กว่านาที เมืองที่จะจอดสถานี แรกคือเมืองเซเลสตานะครับแล้วก็เมืองกอลมาเป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเหมือนกันนะครับต่อไปคือมูลูสนะครับแล้วก็แซงหลุยส์ สถานีปลายทางคือบาเซล SBB ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ แล้วก็ มารอรถไฟนะครับ เห็นผู้คนเดินมาตรงสุด ชานชาลานะครับรถไฟสีขาวนั่นก็คือเป็นรถไฟ ระหว่างชายแดนนะครับข้ามแม่น้ำไลน์ไปประเทศเยอรมันนะครับแต่ว่าจะเป็นรถไฟเล็กๆจอด ที่เมืองและหมู่บ้านเล็กๆปลายทางอยู่ที่เมืองโอเฟนบูร์กนะครับประเทศเยอรมันนะครับก็ สามารถต่อได้นะครับมีประกาศนะครับจากทางสถานีนะครับ
Le train TER entre en gare. Voie 2, éloignez-vous du bord du quai.
เขาก็ประกาศว่าชานชาลาที่2นะครับรถไฟกำลังจะเข้าสู่สถานีเข้าสู่ชานชาลานะครับ ให้ออกมาอย่าไปเดินยืนชิดติดกับริม ทางรถไฟนะครับเพราะเดี๋ยวรถไฟจะเลื่อนเข้ามาด้วยความเร็วนะครับก็เพื่อความปลอดภัยก็อย่า เดิน ไปใกล้ๆนะครับ มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินไปใกล้ๆนะครับบางทีอาจจะ รถไฟอาจจะเปิดวูดเสียงดังหรือว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาไล่นะครับคือไม่ให้เดิน ไปหลังจากไปใกล้รถไฟมากนะครับนี่นะครับรถไฟมาแล้วนะครับมาจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ไปทางสตราสบูร์กนะครับ รถไฟกำลังเข้าสู่ชานชาลา นะครับ แล้วก็รถไฟคันนี้ที่จะพาเราไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับมาแล้วนะครับ เราก็รอรถไฟจอดให้สนิทก่อนนะครับแล้วค่อยก้าวขึ้นบนขบวนรถนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือรอให้ท่านผู้โดยสารที่เดินทางมาถึงลงให้หมดจากขบวนก่อนแล้วก็ ค่อย ขึ้นไปนะครับ เมืองสตราสบูร์กเป็นเมืองที่อยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศฝรั่งเศสนะครับ อยู่ติดกับชายแดนเยอรมันแล้วก็1ชั่วโมงกว่าสามารถไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้นะครับ ก็เดินทางสะดวกนะครับให้ผู้โดยสารและช่วงนี้เป็นช่วง peak นะครับช่วงที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะที่สุดของปีคือช่วง เดือนธันวาคมนะครับก็จะมาเดินตลาดคริสต์มาสกันนะครับเพราะว่า เมืองสตราสบูร์กนั้นถือว่าเป็น เมืองหลวงของคริสต์มาสนะครับ Capitale de Noël นะครับ ก็มีผู้คนมาท่องเที่ยวมากมายนะครับ 20 กว่าล้านคนนะครับ ที่จะมาเที่ยวช่วงตลาดคริสต์มาสในแต่ละปีนะครับ นี่ป้ายเมืองนะครับสตราสบูร์กนะครับ พอหลังจากที่คนลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะขึ้นรถไฟกัน โอ้ มีหมา เราก็จะขึ้นรถนะครับ อันนี้เป็นนายตรวจนะครับเขาก็จะขึ้นรถไปมีออฟฟิศของเขาอยู่ที่ตู้ที่1นะครับ ระวังทางช่องว่างระหว่างทางเดินด้วยนะครับ
Und das wollen die jetzt lösen. Und diese Lösung, diese Software, die sie haben, das löst das Problem nicht. Attention.
Merci monsieur merci อันนี้ก็จะเป็นห้องตู้โดยสารนะครับ อันนี้เป็นตู้ที่แบบนั่งรวมๆกันสำหรับผู้โดยสารสำหรับตู้แรกนะครับ เป็นชั้น2นะครับ มีตรงนี้เขียนระบุไว้ว่าเป็นชั้น2นะครับ แล้วก็สามารถนั่งได้รถไฟที่ประเทศฝรั่งเศสนั้นจะมีหลายขบวนหลายอย่าง มี TGV TGV นะครับ รถไฟระหว่างเมือง รถไฟระหว่างหมู่บ้าน วิ่งด้วยความเร็วแตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีป้ายประกาศไว้ว่าห้ามใช้โทรศัพท์นะครับ หมายถึงว่าในขบวนตรงนี้สามารถระหว่างที่นั่งนะครับ ห้ามใช้โทรศัพท์คือเป็นโทรศัพท์
Und das, was wir versprechen,
ปิดเสียงไว้ แต่ถ้าอยากจะคุยให้ออกมายืนอยู่ตรงข้างนอกระหว่างทางเดินลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้ามีจักรยานก็สามารถเอาไปจอดได้ตรงข้างหน้าตู้นะครับ จะมีช่องสำหรับจอดให้แขวนจักรยานนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ทุกขบวนตู้รถนะครับ แต่ว่าอย่าเข้าห้องน้ำระหว่างที่รถไฟจอดอยู่ที่สถานีนะครับ เพราะว่าห้องน้ำนะครับ จะเป็นระบบเปิดทุกอย่างจะลงไปบนรางหมด ก็คือพยายามอย่าเข้าเวลารถไฟอยู่ที่สถานีนะครับ ก็ให้รถไฟแล่นออกไปแล้วเราออกจากเมืองไปก่อนนะครับ ถ้าไม่อยากทิ้งซากอะไรไว้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เดินทางมาเที่ยวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ